คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ อาจารย์กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงรายเดือน สิบสอง ราศีประจำเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ฉะนั้นอันนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมคือโดยกว้างนะคะ ดูเป็นแนวทางดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเป็นคนกำหนดดวงชะตานั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นดวงพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะเป็นพวกพี่หินต่างๆ Lucky Charm Stone ต่างๆ หรือว่า เค เอฟ เอส Extra นะคะ ก็จะเป็น Pick a Card ที่เห็นหน้าอาจารย์นะคะ มีทั้งเห็นหน้าและไม่เห็นหน้านะคะ ก็สามารถติดตามคลิปได้ในลิงก์ด้านล่างที่อาจารย์แปะเอาไว้นะคะ จะเป็น playlist Pick a Card Pick a Stone แล้วก็ เค เอฟ เอส Extra นะคะ ก็สามารถไปรับฟังรับชม ถ้าสมมติคุณเหงาคุณเบื่อไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็ไปดูเพลินๆกันได้ เพราะว่าเป็น timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองนะคะอ่ะแต่สำหรับใครที่อยากดูเป็นดวง สิบสอง ราศีนะคะ ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรามาดูดวงของท่านเป็นแนวทางกันเลยดีกว่า อาจจะทำนายโดยภาพรวมโดยกว้างนะคะ ฉะนั้นดูอย่างมีสตินะเป็นงมงายทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ราศีพิจิกนะคะ จะได้ไพ่อะไรบ้าง Clear your energy นะคะ Prosperities อู้เลิศ Ten of Swords, Three of Pentacles, King of Cups, Queen of Swords, Queen of Cups, Four of Wands, Nine of Swords, Nine of Cups, Temperance, Five of Swords,
Ten of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Eight of Cups พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ พลังงานที่อาจารย์เห็นเนี่ย อาจารย์มองว่าคุณต้องบุกต้องลุยเยอะนะ ช่วงนี้ <laughs> มันมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะ แต่เป็นเรื่องจัดการที่ดีนะคะ ไม่ใช่แบบน่ากลัวหรืออะไรนะคะ แต่มันอาจจะแปลว่าคุณน่าจะจบจากสิ่งที่มันไม่ดีอะค่ะ หรือว่าสิ่งที่มันไม่ใช่ หรือว่าณตอนนี้มันไม่ใช่สำหรับตัวคุณแล้ว มันเป็นการจบไป อาจจะเป็นจบจากเหตุการณ์เลวร้าย จบจากการงานโปรเจกต์เดิมๆ หรือว่าจบจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี หรือคนที่มันไม่ใช่ก็เป็นได้หมด คือมันเป็นการเหมือนมันลายสิ้นไป เหมือนทลายลงในสิ่งที่มันเลวร้ายหรือชั่วร้ายออกไป แล้วตอนนี้เนี่ยสิ่งดีๆกำลังจะตามเข้ามาหาตัวคุณมากๆนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่คุณกำลังวางแผนในชีวิต คิดที่จะทำอะไรใหม่ๆ แต่ต้องลงมือทำเลยนะคะ หรือว่าวางแผนเลย ไม่เช่นนั้นมันก็จะเป็นแค่ความฝันที่หลุดลอยไป ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกหนึ่งอย่างนะ พลังงานของคุณขึ้นชัดในเรื่องคำว่าร่ำรวย รวยจ้ะนะคะ แต่อาจารย์บอกเสมอในช่องของอาจารย์จะพูดชัดเจนคำว่ารวยจากความสามารถ จากการทำมาหากิน จากความอดทนนะคะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นชัดมากๆว่าอยู่ดีมันเข้ามา เงินมันเข้ามาจากความสามารถของเรามากๆ บางท่านอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่น บางท่านอาจจะแปลว่าค้าขายแบบได้เงินได้ทองเข้ามาเยอะ บางท่านทำงานฟรีแลนซ์ก็เงินเข้ามาเยอะ แต่งานก็เข้ามาเยอะ เหนื่อยนิดหนึ่ง บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยเงินเข้ามาเพราะว่าเราต้องได้มันมา เป็นเงินที่แบบเรารอมาก็ได้ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาเป็นแบบเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางท่านอาจจะได้ดอกเบี้ยนู่นนี่นั่น เป็นได้หมดเลยค่ะ หรือบางท่านอาจจะขายบ้านขายรถขายที่ดินได้และอื่นๆปล่อยเช่าได้ คือมันเหมือนมีเงินเข้ามาหมุนเวียนเยอะมากๆ หรือว่าอยู่ดีๆก็สินค้าของเราอาจจะแบบมีชื่อเสียงมากขึ้นก็ได้ เพราะพลังงานของคุณคำว่าขึ้นคำว่าชื่อเสียง มีคนรู้จักในสายงานที่คุณทำมากขึ้น ในสายงานของคุณเองนะคะ คือแบบคุณทำอะไรก็ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามีการพัฒนา มีการก้าวหน้า เหมือนก้าวไกลกว่าคนอื่นเขา นำหน้าไปกว่าคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถึงอย่างไรอาจารย์ก็จะบอกเสมอว่าตัวเราเองอะค่ะ ก็ต้องคงมาตรฐานของตัวเราเองเอาไว้นะ แต่ไม่ต้องไปกดดันตัวเองถึงขั้นว่าเฮ้ยจะต้องแบบต้องประสบความสำเร็จทันทีทันใด จะต้องยอดเยี่ยมกว่าคนอื่นเขา คือคิดอย่างนี้ได้ค่ะ แต่ถ้าเราทำเท่า ทำเท่าที่เราไหว อย่ากดดันตัวเองมากเกินไป เพราะว่า พลังงานของคุณช่วงนี้มันเป็นช่วงของการที่ เคลียร์สภาวะด้านลบออกไปด้วยนะคะ คือถ้าคุณหมั่นนั่งสมาธิหมั่นสวดมนต์เป็นประจำ บททั่วๆไปค่ะ บทสวดมนต์นะคะ แล้วก็นั่งสมาธิบ้าง หรือหากิจกรรมที่เกิดสมาธิ มันจะช่วยคุณได้ดีในการคิดในการ ในคิดความคิดความอ่านของคุณนะคะ คุณจะคิดอะไรได้แบบดีมากยิ่งขึ้น หรือความคิดของคุณ หรือสมองคุณมันโลดแล่นดีมากๆ หรือความจำของคุณมันดี แล้วคุณจะรู้ว่าคุณควรไปในทิศทางไหนดี ควรจะจัดการกับ ตรงจุดนี้ยังไง จะจัดการกับคนตรงคนนี้ยังไง คือคุณจะรู้มากยิ่งขึ้นว่าคุณจะแก้ไขกับสถานการณ์ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นยังไง คือมันจะเหมือนมลายสิ้นไปจริงๆนะคะ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ต้องแข่งขันค่อนข้างเยอะ แต่คุณจะชนะคู่แข่งด้วยความสามารถของคุณเองนะคะ แล้วก็รวมถึงคุณได้รับความสนใจ มีคนให้ความสนใจคุณเยอะ มีคนให้โอกาสคุณ มีคนที่พร้อมจะยื่นโอกาสมาให้กับเรา แล้วก็รวมถึงสติปัญญาของคุณนะ ช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะแปลว่าทำให้คุณได้เงินได้ทองจากความคิดของตัวคุณเอง บางท่านอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ รู้ว่าต้องทำอะไรทำให้แบบดึงดูดเงินมาได้ ถือว่าโดยภาพรวมคือดีมากนะคะ แต่ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อนะคะ คำพูดนี้อาจารย์ขอฝากเอาไว้ให้เป็นข้อคิดนะคะ ว่าอย่าหลงระเริง แล้วก็อย่าท้อถอยถ้าเจออุปสรรคปัญหา ขอให้คุณสู้ต่อไป อาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้ เป็นกำลังใจให้คุณสู้ๆมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรามาเริ่มดูดวงแบบอ่ะในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง The Hierophant ขึ้นมาค่ะ ต้องใช้ความคิดจริงๆนะคะ Knight of Cups นะคะ Six of Wands Six of Swords สิ่งที่มันไม่ดีออกไปละนะคะ แล้วก็โหไพ่ขึ้นดี Eight of Pentacles ฝีมือของคุณดีมาก คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณแก้ไขสถานการณ์ได้ มีความคิดที่ดีนะคะ แล้วก็เรื่องสถานการณ์ในเรื่องแบบความคิดความอ่านของคุณนะ คุณจะเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น แล้วก็คุณก็จะเหมือนได้รับประสบการณ์ ได้รับให้ได้คำแนะนำดีๆ หรือว่าประสบการณ์มันสอนเราเองได้ดีมากๆ บางท่านอาจจะแปลว่าได้เรียนรู้งานเพิ่มเติม บางท่านอาจจะแปลว่าต้องส่งไปประชุมเยอะ ไปเรียนภาษาเพิ่ม ไปเรียนอื่นๆเพิ่มก็เป็นได้ แต่โดยภาพรวมคือได้ความรู้เพิ่มเติมเข้ามาใส่ตัวดีมากนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่ามีการขยายกิจการก็เป็นได้ หรือว่าคิดจะจะเอา product ผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆเข้ามาก็เป็นได้นะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าทำงานฟรีแลนซ์ก็มีคนมาป้อนงานเราเยอะ งานเยอะมากเป็นพิเศษนะคะ จนกระทั่งเราเองอาจจะต้องตัดบางงานทิ้งนะคะ แล้วก็รับเฉพาะบางงานที่เราพอไหวหรือทำได้ทันเวลา ฉะนั้นรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าใครทำงานแล้วแบบไม่ได้พักผ่อน เดี๋ยวโรคจะถามหาได้นะคะ หรือร่างกายมันอ่อนแอ เดี๋ยวรับโรคเชื้อโรคเข้ามาได้ง่ายนะคะ ฉะนั้นรักษาสุขภาพด้วย เป็นห่วงสุขภาพตัวเราเองด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็คือคุณเป็นคนที่มีฝีมือบางท่านอาจจะแปลว่าเราออกจากงานประจำมาทำอาชีพเสริม อาชีพเสริมเป็นอาชีพหลักก็ได้นะคะ หรือว่าคิดที่จะมีอาชีพเพิ่มเข้ามาก็ได้ บางท่านอาจจะมีอาชีพหลักแล้วก็ไม่ไปไหนจากอาชีพหลักแหละ แต่ก็จะเพิ่มอีกหนึ่งอาชีพมา อาจจะแบบอยากได้สร้างรายได้ สร้างอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคนจะยอมรับในฝีมือของคุณ ฉะนั้นมันแปลว่า บางคนเนี่ยอาจจะแปลว่ามีคนมาป้อนงานให้กับเรา คนไว้ใจให้เราทำงานทำงานโปรเจกต์ใหญ่ หรือว่าอยู่ดีแบบเจ้านายก็โยนงานโปรเจกต์ดีๆมาให้กับเรา ให้โอกาสกับเราอะค่ะ แล้วก็รวมถึงบางท่านอาจจะแปลว่างานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่เข้ามา คือช่วงนี้ต้องพูดตรงๆนะว่าทำงานมือเป็นระวิง คืออย่างที่อาจารย์บอกว่าต้องบุกต้องลุยต้องฝ่าฟัน แต่ฝ่าฟันแล้วสำเร็จ บุกและลุยสำเร็จ สำเร็จทั้งสองทางดีมากๆ แต่แค่ว่าอาจจะต้องปาดเหงื่อนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ คนทำงานมันก็เหนื่อยบ้างแหละ มันก็จะต้องมีแบบท้อบ้างเหนื่อยบ้างบ่นได้ แต่ก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ให้ได้นะคะ ฉะนั้นสู้ๆเป็นกำลังใจแล้วอาจารย์อยากให้คุณท่องคำนี้ไว้
คือคำว่าโชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำนะคะ บางคนแบบท้องานแต่ไม่หันกลับไปมองเลยว่าคนอื่นเขาลำบากกว่าเราอีกเยอะมาก เขาเหนื่อยกว่าเราอีกเยอะมากนะคะ ฉะนั้นสู้เพื่อคนเหล่านี้ สู้เพื่ออะไรเพื่อตัวเอง แล้วก็ถ้าเรามีก็แบ่งปันให้ผู้อื่นด้วย อย่างที่อาจารย์ทำนะคะ เพราะอาจารย์ทำประจำ อาจารย์เชื่อว่าไอ้ที่เราเหนื่อยเนี่ยมันไม่เสียแรงเปล่าหรอกนะ ได้เพื่อตัวเราเอง อนาคตของตัวเราทำให้คนที่เขารักเราภูมิใจ ไม่พอเราสามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่น ถ้าเรามีเงินมีทองมากพอก็แบ่งปันเป็นผู้ให้ได้ เราอาจจะเป็นผู้รับมาเยอะแล้วก็ได้ เป็นผู้ให้ด้วย ฉะนั้นมองในแง่ดีนะคะ อย่ามองเป็นแง่ร้าย สู้ๆ อาจารย์เป็นกำลังใจให้คุณ อาจารย์ก็เหนื่อย คุณก็เหนื่อย เราเหนื่อยไปพร้อมกัน ไม่เห็นเป็นไรเลยนะคะ <laughs> เรายังมีกันละกัน <laughs> อ่ะ ถัดไปนะคะ เรามาดูนะคะสำหรับเรื่องการเรียนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Page of Cups นะคะ Page of Pentacles ขึ้นมา Ace of Wands นะคะ Two of Swords อ่า The Moon ขึ้นมา เรื่องการเรียนมันเหมือนกับว่ามีความวิตกจริตเนาะ มีความกังวล มีรู้สึกว่าไม่มั่นใจยังไงก็ไม่รู้ หรือว่ามีความขี้เกียจอยู่เยอะก็ได้ ไม่รู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีอารมณ์ที่มันแวบเข้ามานะคะ ตอนที่อาจารย์วัยรุ่นเด็กๆ อาจารย์ก็เป็นอ่ะ เหมือนฮอร์โมนพุ่งพล่าน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้ใครเป็นไหม แต่อาจารย์เป็น <laughs> แต่เปรียบเทียบให้ฟังว่าบางท่านอาจจะมีอารมณ์แบบเบื่อขี้เกียจเงี้ย แล้วก็รู้สึกท้อใจ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่อาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้ ให้สลัดความกลัวออกไปนะ แล้วเดี๋ยวคุณจะทำได้ เพราะว่าช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่าต้องเรียนเพิ่มเติม อ่า หรือว่าต้องเรียนออนไลน์เยอะ หรือว่าต้องสอบออนไลน์ก็ได้ มันเลยทำให้แบบบางทีลำบาก เรียนรู้ได้ยากอะไรเงี้ย อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ มันก็เลยแบบเป็นความเข้าใจที่เราต้องมาทบทวนทีหลัง มาติวกับเพื่อน หรือว่าอาจจะต้องแบบเรียนเพิ่ม หรือว่าให้คนช่วยเหลือก็เป็นได้ แต่ถ้าคุณแค่เอ่ยปากก็มีคนช่วยเหลือคุณ อาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้นะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าต้องขอความช่วยเหลือ หรือว่าต้องต้องอะไรเพิ่มเติมอะขอให้คุณแบบเอ่ย แล้วก็ลงมือทำมันและขยันนะ มีโอกาสสอบผ่านสอบได้ได้คะแนนที่โอเค หรือว่าเรียนดีมากขึ้น หรือว่าช่วงนี้จะซึมซาบกับความความรู้ได้ได้ดีมากยิ่งขึ้น เหมือนสมองมันปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ นั่งสมาธิบ้างนะคะ หากเป็นไปได้มันมันช่วยได้เยอะนะคะ ในในเรื่องการเรียนมันสามารถช่วยได้จริงๆ แล้วก็พลังงานลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่า มันมันเหมือนกับว่าเราเองต้องขวนขวายหาความรู้ด้วยอะค่ะ หรือบางท่านอาจจะแบบว่าต้องเสียเงินเพื่อเรียนพิเศษก็เป็นได้ หรือเพื่อรู้แนวข้อสอบนะคะ อาจจะเสียเงินเล็กๆน้อยๆ บางท่านทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยช่วงนี้มองตรงมันหนักอะค่ะ มันหนักเลยแหละ บางท่านอาจจะบอกว่าเออพยายามทำแบบให้มันจบปริญญาเอกปริญญาโทมันเหมือนกับว่าช่วงนี้แบบอะไรมากดดันเราเยอะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็ทำได้ค่ะ ขอให้คุณสู้ต่อไปเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่ามันอีกนิดเดียวแล้วมันจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ฉะนั้นสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจอย่าท้อถอยนะ ความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งอาจจะทำสำเร็จก็ได้อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่หนึ่งร้อยนะคะ คติประจำใจของอาจารย์ ขอให้คุณนำตรงนี้ไปเป็นแบบข้อคิดแล้วเก็บเป็นกำลังใจนะ เพราะอาจารย์ยังเชื่อในตัวคุณอยู่นะคะ ว่าคุณทำได้ เรามาดูนะคะสำหรับเรื่องการเงินค่ะเป็นยังไงบ้าง
The Wheel of Fortune ค่ะ The Empress ขึ้นมา Seven of Swords นะคะ Two of Pentacles แล้วก็ The Hangman พลังงานของคุณที่อาจารย์เห็นคือในเรื่องการเงินของคุณถือว่าขึ้นมาดี แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์เป็นห่วงคือ บางทีบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะช่วยเหลือคนอื่นจนกระทั่งคุณเดือดร้อนได้ ฉะนั้นช่วยพอประมาณพอนะคะ แล้วก็เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ถ้าคุณจะให้ใครหยิบยืมตังค์คิดซะว่าช่วงนี้คือเหมือนทำบุญเลย ถ้าคุณไม่ไม่ได้มีถึงขั้นหรือคุณคิดว่ามันไม่ได้คืนก็ให้พอประมาณที่เราไม่เดือดร้อนนะคะ คือบางทีบางครั้งสงสารสงสารได้ค่ะ แต่ต้องสงสารตัวเองด้วยว่าเรามีหรือเปล่านะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าช่วงนี้เนี่ยบางคนอาจจะแปลว่าสั่งของออนไลน์แล้วไม่ได้ของตรงตามปกหรือเขาไม่ส่งมา คือเอาเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยอย่าให้ใครมาหลอกเราได้อะถ้าคุณจะเซ็นสัญญาทำธุรกิจร่วมกับใครให้เป็นสัญญาแบบลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะ อย่าเป็นแค่สัญญาใจ เพราะว่าพลังงานของคุณยังมีคำว่ามีคนเข้ามาแบบมาประมาณว่าเปิดเหมือนมาปอกลอกอะมาหลอกลวงเราหรือมาพยายามที่มาตะคุ่มตะคุ่มเอาอะไรผลประโยชน์จากเราอะค่ะ ถ้าเราเองระวังตัวเองมันจะไม่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าอาจารย์ทำนายแล้วหุ้ยมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆไม่ใช่ เราต้องอยู่เหนือดวงอย่าเป็นไปตามดวง หรือแค่เรามาระวังอาจจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นก็แล้วแต่แต่เราระวังเอาไว้ก่อนก็ดีกว่าที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าเงินของคุณเอาจริงนะเข้ามาดีมากเอาจริงตั้งแต่ต้นที่ไพ่พระพิฆเนศขึ้นคำว่าร่ำรวยเงินทองของคุณเข้ามาดีอยู่แล้วตั้งแต่ทุนเดิม หรือบางท่านอาจจะแปลว่าเกี่ยวโขกับพวกอสังหาอาจจะขายได้หรือว่าปล่อยเช่าได้เกี่ยวกับรถหรือที่ดินหรือว่าบ้านอะไรก็ตามแต่คือ หรือได้มรดกตกทอดมาก็เป็นได้ หรือได้ของขวัญชิ้นโบแดง หรือมีคนเอาของมาให้เราเป็นของล้ำค่า หรือเป็นของที่เรารู้สึกว่าดีใจที่ได้รับมันมานะคะ เป็นของมีค่ามากๆล้ำค่าสำหรับตัวเรามากๆ ที่จะได้มาก็เป็นได้นะคะ แล้วการเงินของคุณบางท่านอาจจะแปลว่าชดใช้หรือใช้หนี้แบบกู้หนี้ยืมกู้หนี้ยืมสินต่างๆ เราต้องชดใช้มันกลับนะคะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าเงินมาก็หมุนออก เงินมาหมุนออก แต่คุณก็จะมีเงินเก็บด้วยหนึ่งส่วน แล้วก็มีเงินที่สำหรับใช้หมุนออกเยอะเหมือนกัน บางท่านอาจจะแปลว่าใช้เงินไปกับกิเลสตัณหาของคุณนั่นแหละ เป็นการ ซี เอฟ เยอะ หรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์เยอะมาก เพราะพลังงานนี้ขึ้นคำว่าออนไลน์ แต่ถ้าบางคนทำงานในสื่อออนไลน์ ขายของอยู่แล้วนะคะ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศหรือสื่อออนไลน์หรือเทคโนโลยีความทันสมัยอะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำค่ะนะคะแต่ถ้าได้มันกอบเป็นกำแล้วก็ใช้ให้ระมัดระวังด้วยละกัน เพราะว่าจริงๆบางบางท่านอาจจะแปลว่าหาเยอะใช้เยอะก็หาเก่งอยู่นะคะ ก็มองว่ามัน balance กันดีก็โอเค แต่ก็เก็บเพื่ออนาคตด้วยพยายามแบ่งเงินเพื่อสำหรับอนาคตด้วยนะคะ เพราะอะไรก็ไม่แน่นอน เพราะพลังขึ้นพลังงานขึ้นคำว่าตอนนี้เราอาจจะมีอนาคตเราไม่รู้ได้ ไม่มีใครรู้นะคะ ฉะนั้นก็ขอให้คุณเก็บเพื่ออนาคตด้วยอีกหนึ่งส่วนนะคะอืมด้วยความปรารถนาดีค่ะ จากกิ่งฟ้าเอง เรามาดูนะคะสำหรับคนโสดเอาเรื่องความรักแล้วนะคะโสดสนิทเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะคะไพ่ยังขึ้นคำว่า ถ้าพูดตรงๆเลยนะดวงของคุณอ่ะมันเหมือนกับว่าพอไม่มีความรักสำหรับคนโสดสนิทเท่านั้นนะถ้าคุณโสดแล้วอาจจะแบบมันจะมันจะเฮงในด้านอื่นอะค่ะโสดแล้วอาจจะรวยโสดแล้วอาจจะดูสวยๆหล่อๆนะคะช่วงนี้อาจจะแบบมีคนมารุมตอมมากกว่าเดิมหรือว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของการเก็บเงินเป็นช่วงของการหาเงินช่วงทำมาหากินช่วงสร้างอนาคตช่วงไม่มีเวลาที่จะมีใคร มันก็เลยเป็นพลังงานที่ว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้ามีใครเข้ามาอาจจะทำให้วุ่นวายก็ได้นะหรือดวงมัน drop ลงอะค่ะเออประมาณประมาณแบบนี้เลยนะแล้วพลังงานขึ้นคำว่าช่วงนี้ถ้ามีใครเข้ามาทำให้เราทุกข์ใจหรือเศร้าใจหรือเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรได้ไหมอาจจะเป็นสะเก็ดกรรมที่จะเข้ามาฉะนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะมีใครหรือถ้ามีคนเข้ามาอาจจะเป็นคนเดิมๆคนเก่าๆหรือลักษณะคล้ายคนเดิมที่บางท่านอาจจะบอกว่าไม่เอาแล้วค่ะพลังงานเดิมๆหนูไม่อยากได้แล้วมันอาจจะเป็นอารมณ์นี้ก็ได้ฉะนั้นก็เลยบอกว่าช่วงนี้พักหัวใจก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะมีแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยอนาคตจะไม่มีใครบางคนยิ่งโหยหายิ่งไม่เจอนะคะยิ่งอยู่ยิ่งนิ่งรักและเคารพตัวเราเองอาจารย์เชื่อว่ามันจะดึงดูดคนดีๆเข้ามาในอนาคต การที่เรารักและเคารพตัวเราเองไม่ได้หมายถึงความเห็นแก่ตัวการที่เรา respect yourself ค่ะคือเห็นคุณค่าในตัวเราเองเพื่อเห็นคุณค่ามันแปลว่าเราส่งคุณค่าต่อไปให้กับคนอื่นได้นั่นคือพลังงานด้านบวกที่จะส่งคุณค่าดีๆต่อมาให้กับเราอีกหนึ่งต่อก็คือทำให้เราเจอคนดีๆในอนาคตฉะนั้นตอนนี้พักก่อนรอเวลาก่อนไปหาเงินหางานหาไปเรียนก่อนนะคะเราค่อยลุยในเรื่องความรักอนาคตตอนนี้มีใครแล้วแบบเสียใจมีมีปัญหากันนะคะมันทำให้เหมือนแบบมันมันดึงอะไรบางอย่างเหมือนฉุดรั้งอะไรบางอย่างที่แบบฉุดรั้งความเจริญของเราอ่ะอ่าเจริญก้าวหน้าของเราประมาณนี้นะคะ ถัดไปสำหรับคนโสดที่มีสถานะคลุมเครือคุยไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง King of Swords ขึ้นมา King of Wands ขึ้นมา Three of Wands นะคะโอเคไพ่ขึ้นลักษณะนี้นะมันมีการเดินออกจากกันคนที่คุณคุยอยู่ถ้าคุณคุยแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมามาหายหาย คือถ้าในกรณีเพิ่งเริ่มคุยกันแล้วมามาหายหายไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าแบบคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วยังไม่ทันแบบได้เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนกันก็หายไปบ่อยๆหรือว่าเขาดูไม่มีทีท่าว่ามันจะไปไหนต่อได้เลยมันอาจจะแปลว่าเราเองอาจจะแบบจบแค่ตรงนี้แล้วเราเดินหน้าต่ออาจจะเจอคนที่มันดีมากกว่าเดิมก็ได้นะเพราะพลังงานมันขึ้นคำว่าจบจากคนที่มันไม่ใช่สำหรับเราเราไม่ใช่สำหรับเขาก็ได้นะต่างคนต่างไม่ใช่ของกันและกันคือมันไม่ใช่คนศีลเสมอกันหรือไม่ได้เป็นคนที่แบบเกิดมาเพื่อคู่กันอ่ะมันคู่ที่แบบมาผ่านมาผ่านไปอ่ะ ก็อาจจะแปลว่าเป็นการจบความสัมพันธ์จากตรงจุดนั้นก็ได้นะคะเราก็อาจจะเจอคนที่ใหม่ที่มันดีมากกว่าเดิมเพราะพลังงานขึ้นคำว่ามันมีโอกาสที่จะสมหวังความรักแต่ถ้าเราเปิดใจที่มองมองให้มันกว้างมากกว่าเดิมอาจจะเจอคนที่ดีมากกว่าเดิมก็ได้ คนที่คุณคุยอยู่ถ้าถ้าคุณทั้งสองคนอาจจะแบบสมมตินะชอบอะไรคล้ายๆกันทัศนคติคล้ายๆกันอาจจะทำงานแค่กับแค่ใกล้ๆเคียงกันหรือบางคนทำงานด้วยกันด้วยซ้ำไปอาจจะโอเคนะอาจจะไปต่อได้อาจจะมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อหรือชอบกันมากขึ้นก็ได้แต่ถ้ามันมีความแตกต่างมากจนเกินไปมันอาจจะแปลว่าไปกันไม่รอดก็ได้นะคะบางท่านถ้าคุณคุยกับคนที่แบบชาวต่างชาติหรือสื่อออนไลน์หรือเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ยังพอมีโอกาสที่จะสมหวังอยู่ แต่ขอให้คุณดูนานๆ อย่ารีบร้อนด่วนตัดสินใจ ถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะคะ คือถ้าเลือกดีก็ดีไปเลย แต่ตอนนี้พูดตรงๆว่ามันยังเป็นคำว่าคลุมเครืออยู่นะคะ ถึงอย่างไรทุกสถานะยังคลุมเครือในเชิงที่แบบคุณคุยกับใครอยู่อะไรก็ตามแต่เนี่ยยังคลุมเครืออยู่นะคะ ยังไม่ชัดเจนอยู่นะคะ รอเวลาก่อนนะคะ เอ่อ มันเหมือนกับว่าในช่วงระยะเวลานี้มันเป็นช่วงพิสูจน์หัวใจกันอยู่ เป็นช่วงของการที่แบบคุยคุยกันอยู่ คุยเหมือนพี่เหมือนน้องกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ คุยเป็นเพื่อนกันไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรอะไรเวลามันจะบ่งบอกเองค่ะ ว่าจะเอาไงต่อดี จะไปไงต่อดีในอนาคตนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคน สำหรับ เอ่อ คนที่มีแฟน คนที่มีคู่ หรือคนที่แต่งงานเป็นยังไงบ้าง โอเคนะ ถือว่าคนที่มีคู่ก็มันอาจจะทะเลาะกันบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่บางคนเนี่ยห่างไกลกันก็ยิ่งรักกัน อยู่ใกล้กันอาจจะมีลิ้นกับฟันกระทบกันบ้างนะคะ แต่บางคนยิ่งห่างไกลกันถ้าไม่ค่อยติดต่อกันน่ะ ต้องติดต่อกันนะ ไม่ฉะนั้นห่างไกลเกินไป มันก็เปิดเกิดปัญหาทะเลาะกันได้ น้อยใจกันได้ ไม่เข้าใจกันได้ ระแวงกันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าพลังงานยังขึ้นคำว่าระแวง ไม่เข้าใจกัน และอารมณ์ร้อน มันมีเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าอึดอัดนิดหน่อยนะคะ แต่ช่วงนี้ต้องพูดตรงๆว่านารีจะเป็นใหญ่ <laughs> นารีจะเป็นใหญ่มากๆเลยนะคะ บางคนอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว ก็ตามแต่ แต่คนนั้นที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ ใครไปฝ่ายเป็นผู้หญิงเนี่ย อืม พวกนี้จะเป็นใหญ่นิดนึงนะคะ <laughs> แต่โดยภาพรวมเนี่ย หลายๆท่านบางคนถ้าทำงานร่วมกัน หรือทำมาหากินร่วมกัน คือมันไปได้ดีนะ มันเหมือนกับว่าช่วงนี้ทำเงินได้ดี ไปกันได้ดี แต่อาจจะแบบมีอารมณ์แบบนิดหน่อย ขุ่นมัวนิดหน่อย แต่มันยังแก้ไขกันได้ ยังพอปรับความเข้าใจกันได้ แล้วก็ยังไปต่อกันได้เรื่อยๆ บางคนอาจจะแบบถึงขั้นแต่งงานมั่นหมาย ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยสู้กันมาเยอะ จับมือกันมาแบบแน่นมากๆ มันอาจจะแปลว่าคุณทั้งสองคนอาจจะมีการพัฒนาในความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วปกติดีๆมากๆค่ะ บางท่านอาจจะคิดมีบุตรมีลูกหรือรับน้องหมาน้องแมวรับสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะแบบไปไปโฟกัสในเรื่องครอบครัวคือเรื่องแบบบุตรเรื่องลูกเรื่องสร้างอนาคตให้มั่นคงก็เป็นได้ แต่โดยภาพรวมคือดีมากสำหรับคนที่แต่งงานแล้ว ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรค่ะ สำหรับคนสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพมันจะเป็นคำว่า พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ หักโหมงาน แล้วก็ปวดพวกกล้ามเนื้อ ปวดคอบ่าไหล่ muscle pain จะเป็นแบบนี้เสียมากกว่า แล้วก็ปวดหัวปวดศีรษะ มันจะเป็นอารมณ์ที่ว่าเกิดจากกรรมค่ะ กรรมคือพฤติกรรมของเรา นั่งนาน จ้องจอคอมเยอะก็ตาแห้งได้ ปวดหัวเพราะทำงานเยอะเครียดอะไรเงี้ย มันจะเกิดจากกรรมที่เราก่อก็คือสิ่งที่เรากระทำมันออกไปเท่านั้นเอง แต่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ เอาจริงๆแล้วไม่มีอะไรที่แบบถึงขั้นแบบ อุ้ย น่ากลัวนะคะอ่ะแต่ถ้าอีกหนึ่งอย่างก็ขอเตือนแล้วกันนะคะ ถ้าถ้าสมมติว่า อันนี้เราโตๆกันนะ ก็พูดกันตรงๆก็คือเพศสัมพันธ์ต่างๆเนี่ย ป้องกันดีๆ รักษาความสะอาดด้วย แล้วก็อื่นๆด้วย เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดจากโรคเกี่ยวกับเรื่องความรักได้ ระวังดีๆแล้วกันนะคะ ตรงจุดนี้ถ้าเราระวังก็ไม่เกิดขึ้นเท่านั้นเองนะคะ อ่ะถัดไปเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณนะคะสำคัญอันดับต้น อาจารย์ก็เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมมีมุม dark มีมุมสว่าง มีมุมมืดนะคะอะไรก็ตามแต่ แต่ถ้าเรามีพ่อแม่ที่ดี อย่างเช่น พ่อแม่บุญธรรมพี่ปานาอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่เขาดีกับเรากตัญญูกับเขาให้มากที่สุด ดีกับเขาให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าคนเหล่านี้แหละจะทำให้เราเจริญนะคะก็คือเรายิ่งให้เรายิ่งได้ อย่างเช่น อย่างตัวอาจารย์ให้ไปสิบเท่าอาจารย์ได้กลับมาห้าสิบ หกสิบเท่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะคือมันเหมือนแบบว่าเรายิ่งให้เรายิ่งมีความสุข แล้วเราก็ยิ่งมีความเจริญด้วยนะคะ ถ้าคุณสังเกตคนที่แบบกตัญญูอย่างดารา นักร้องนักแสดงที่แบบเขากตัญญูกับพ่อแม่มากเจริญกันแทบทุกคน เรียกว่าแทบทุกคนนะคะ แต่ถัดไปอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีมุม dark มีมุมมืดนะคะ น่ากลัวก็คือตามที่เราเห็นตามข่าวว่าพ่อแม่ที่น่ากลัวนะคะ เอาเป็นว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวนะคะ สิ่งเหล่านี้ต้องไม่ฝืนใจตัวเราเองด้วย แล้วอาจารย์ก็ได้แค่แนะนำเฉยๆ มันอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละที่เหลือนะคะ ฉะนั้นอาจารย์เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันคือเซนซิทีฟมากๆนะคะ เป็นเรื่องแบบส่วนบุคคลแต่อย่างที่ว่าคืออาจารย์แค่ให้คำแนะนำเฉยๆ แต่ที่ที่เหลืออยู่ที่ตัวเรา ถัดไปทำบุญนอกบ้าน อาจารย์อยากให้คุณเน้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพวกอาจจะ ทำบุญกับคนที่พิการทำบุญกับคนที่ยากไร้ทำบุญกับคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงจะยิ่งดีหรือว่าพระบาทน้ำพุโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะคะพระสงฆ์อาพาธก็ดีนะคะหรือว่าทำบุญกับน้องหมาน้องแมวที่พิการนะคะทำทั้งคนและก็สรรพสัตว์ด้วยจะยิ่งทั้งสองแบบเลยเน้นกับเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลหรือว่าอุปกรณ์การแพทย์ทำเกี่ยวกับโรงพยาบาลเลยค่ะยิ่งดีดีมากๆอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอ่าโรงพยาบาลแบบช่วยแบบเครื่องช่วยหายใจและอื่นๆนะคะอะไรที่มันอาจจะเป็นการสร้างโรงพยาบาลนะคะได้หมดเลยดีมากๆนะคะหรือว่า อาจจะเป็นสร้างโรงเรียนก็ได้นะสร้างห้องน้ำก็ได้ได้หมดเลยค่ะนะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จนะคะกรวดน้ำลงดินด้วยจะยิ่งดีบทกรวดน้ำหาได้ใน Google การสวดมนต์อาจารย์แนะนำสำหรับคุณมากชาวราศีพิจิกยิ่งสวดมนต์ยิ่งนั่งสมาธิบุญกุศลของคุณจะเกิดในเรื่องสมาธิและสติมากๆทำอะไรก็ราบรื่นการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะลิงก์ไว้แล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่เป็นเสียงสวดของอาจารย์แต่อาจารย์จะมีแบบพวกเคล็ดลับต่างๆที่ตัวอาจารย์และพระอาจารย์ของกิ่งฟ้าร่วมกันเขียนนะคะให้กับทุกท่าน จะเป็นของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงและหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะบทคาถาพระคาถาเงินล้านนี้นะคะมีเคล็ดลับต่างๆคุณไปอ่านดูนะคะ ทั้งบทสวดมนต์บททั่วไปด้วยนะและเสริมพระคาถาเงินล้านเป็นเสริมนะคะแล้วก็นั่งสมาธิค่ะ จะยิ่งดีต่อตัวเราการนั่งสมาธิมีคนสอนในใน YouTube มีเยอะแยะมากมายลองไปหาดูได้นะคะ แล้วก็ถ้าบางท่านไม่สะดวกใจในการสวดมนต์หรือนั่งสมาธิต่างๆนะคะหรือไม่ถนัดเลยจริงๆก็ฝึกได้ถ้าฝึกไม่ได้ก็ทำทำในรูปแบบการทำสมาธิในรูปแบบต่างๆค่ะอย่างเช่นวาดรูปวาดเขียนอยู่กับน้องหมาน้องแมวอยู่กับธรรมชาติปลูกผักปลูกปลูก พืชสวนไร่นาอะไรเงี้ยคือทำอะไรก็ตามแต่ที่เราก่อเกิดสมาธิแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขบางคนอยู่กับกระบองเพชรบางคนอยู่กับแบบต้นไม้ใบหญ้าอะไรเงี้ยเออบางทีละจากสื่อโซเชียลคือดีท็อกซ์ออกไป social detox ออกไปแล้วก็ บางท่านอาจจะเป็นคำว่า ฟังเพลงปรับสมาธิใน YouTube อาจารย์จะฟังบ่อยมาก อย่างเช่นเสียงแบบเสียงธรรมชาติน้ำตกอะไรเงี้ยอ่าเสียงน้ำไหลอะไรต่างๆอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นแบบเสียงฝนตกอะไรเงี้ยค่ะ มีมีหลากหลายเสียงนะคะ ลองพิมพ์ในในแบบทั้งไทยและเทศมีทั้งสองแบบเลย ลองฟังดูหรือเสียงบทสวดมนต์เพราะๆก็ได้ ฟังเพื่อปรับสมาธิให้เราใจเย็นมากขึ้น พอใจเย็นสติก็มา พอสติมาสิ่งต่างๆดีๆก็จะตามมาเหมือนพลังงานด้านบวกของคุณนั่นเองนะคะ ฉะนั้นอาจารย์ไม่มีอะไรต้องบอกคุณมากกว่านี้แล้วนะ ขอให้คุณหมั่นกระทำความดีละกัน แต่ต้องเป็นความการทำความดีหรือเป็นคนดีโดยที่เราเองไม่เดือดร้อนและเบียดเบียนตัวเราเอง จะได้ไม่มีความทุกข์เข้ามานะคะ ฉะนั้นเป็นคนดีเท่าที่เราไหว แล้วก็อย่ากระทำความชั่วนะคะ หรือละความชั่วให้มากที่สุด เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่ากฎแห่งกรรมยังไงก็ยุติธรรมเสมอไม่เป็นอื่นนะคะ อยู่ที่ว่ามันจะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วนะคะ ฉะนั้นกระทำกรรมดีมากที่สุดดีดีกว่าดีกว่า เพราะว่ากรรมดีมันทำให้แบบสิ่งต่างๆในดีในชีวิตเราเกิดขึ้นดีมากๆอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะทำแบบไหนกรรมดีหรือกรรมชั่วนะคะ ให้เลือกเอาเองนะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ ขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณนะคะ สุขภาพกายและใจแข็งแรง ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้มีสอง ไอ จี วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ